สวัสดีครับทุกคนมาแล้วครับกับคลิปคุยหลังดูซีรีส์ House of the Dragon EP ที่ 6 The Princess and the Queen สำหรับ EP นี้ก็ตามชื่อเลยครับ เน้นหนักไปทางเรื่องราวสงครามเย็นของเรนิล่ากับอาริเซน โดยเหตุการณ์ใน EP นี้เนี่ยก็เกิดขึ้นหลังจาก EP ที่แล้ว 10 ปีครับ ซึ่งก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงตัวนักแสดงยกใหญ่เลย ตามที่ทุกคนเห็นกันนั่นแหละครับ บอกเลยครับว่าถึงแม้จะเปลี่ยนนักแสดงไป แต่ก็ไม่ได้ทำให้เนื้อเรื่องเนี่ย drop ลงเลย ยังประติดประต่อเนื้อเรื่องและก็อารมณ์ได้อย่างดีเลยครับ โดยซีรีส์จะเริ่มด้วยการให้เราได้ยินเสียงของเรนิล่าก่อนที่เราจะเห็นเธอครับ ซึ่งเธอก็กำลังคลอดลูกอยู่ และลูกของเธอคนนี้ก็เป็นลูกชาย เธอดูอ่อนล้ามากครับหลังจากการคลอดครั้งนี้ แต่ใบหน้าก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความสุข จากการที่ได้เห็นหน้าลูกครั้งแรก แต่ความยินดีก็อยู่กับเธอได้ไม่นานครับ เมื่อคนรับใช้มาแจ้งเธอว่าราชินีต้องการให้เธอพาลูกไปหา ดังนั้นครับเรนิล่าจึงลุกขึ้นแต่งตัว และก็พาลูกชายไปหาราชินี เรนอร์สามีของเธอพบเธอที่โถงทางเดินครับ เขาดูดีใจมากที่ได้ลูกชาย แต่เขาก็ต้องงงงวยกับคำสั่งราชินีที่ต้องการให้พาเด็กไปหาในตอนนี้ เรนอร์จึงช่วยพยุงเรนิล่าและก็เดินไปกับเธอ ซึ่งมันก็เป็นระยะทางที่ไกลพอสมควรเลยครับสำหรับคนที่เพิ่งคลอด แถมยังต้องขึ้นบันไดด้วย เธอต้องค่อยๆเดินและก็หยุดเพื่อสูดลมหายใจเป็นระยะเป็นระยะครับ ในขณะที่เรนอร์เห็นท่าว่าเรนิล่าจะเดินกลับไปไม่ไหว เขาจึงขอร้องให้เธอหันหลังกลับครับ และก็ให้ราชินีเป็นฝ่ายมาหาเอง แต่เรนิล่าก็ไม่ยอมครับ และก็บอกว่าถ้าจะให้เธอกลับไปเนี่ย เรนอร์จะต้องเป็นคนแบกเธอ ลงไอ้บันไดเฮงซวยที่เธอเพิ่งเดินขึ้นมานั่นแหละครับ กระนั้นครับพวกเขาก็เดินมาจนถึงหน้าห้องของราชินี เราก็จะเห็นเซอร์คริสตันโคครับ ที่ตอนนี้ย้ายฝั่งไปสาบานตนรับใช้อาริเซนแล้ว ท่าทางสายตาที่มองเรนิล่าเนี่ยดูเย็นชาและก็โกรธแค้นมากครับ อาริเซนเหมือนจะตกใจเล็กน้อยครับที่เห็นว่าเรนิล่าเนี่ยพาลูกมาพบเธอด้วยตัวเอง หลังจากนั้นวิสริสก็เดินเข้ามาครับเขาดูแก่ชรามาก และก็ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยแขนซ้ายของเขาโดนตัดไปแล้วครับ นั่นก็คงเป็นเพราะอาการป่วยใน EP ที่ 5 ที่อาการเนี่ยค่อนข้างหนักมาก หลังจากที่ได้เห็นเจ้าชายน้อยวิสริสในฐานะตา ก็มีความยินดีและก็ดีใจอย่างมากครับที่ได้เห็นหน้าหลานชาย ราชินีเนี่ยถามไปยังเรนิล่าและก็เรนอว่าเด็กคนนี้มีชื่อหรือยัง เรนอตอบไปทันทีครับว่าชื่อจอฟฟี่ ซึ่งการตั้งชื่อลูกของเขาเนี่ยก็ทำให้เรนิล่าเนี่ยดูไม่ค่อยพอใจนักครับ หลังจากนั้นเนี่ยวิสริสก็กล่าวกับเรนอครับว่าข้าว่าเขาได้จมูกของพ่อมา ซึ่งเรนอก็ยิ้มตอบวิสริสไปทีนึง แล้วก็ทั้งเรนออาริเซนและก็เรนิล่าเนี่ยก็เลิ่กลั่กกันไปหมดเลยครับกับคำพูดของวิสริสหลังจากนั้นครับเรนอก็ขอพาภรรยาของเขาไปพักผ่อน ซึ่งก่อนจะไปเนี่ยอาริเซนก็กระซิบไปยังเรนอครับว่า พยายามเข้านะท่านเซอร์ ไม่ช้าก็เร็ว เจ้าจะได้ลูกที่หน้าตาเหมือนเจ้าจนได้ ในระหว่างทางที่เดินออกมาครับเรนิล่ามีเลือดไหลออกมาตลอดเลย แต่เธอก็ไม่ได้สนใจครับ แล้วก็ยังบ่นเรนอร์ไปฉาดหนึ่งเกี่ยวกับการตั้งชื่อลูก และการใช้ชีวิตในช่วงนี้ของเขาที่เสเพจนไม่สนใจครอบครัว หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นลูกชายอีก 2 คนของเรนิล่าครับ ซึ่งก็คือเจเคริสเวลาเลียนและก็ลูเซริสเวลาเลียน พวกเขานำไข่มังกรมาให้จอฟฟี่น้องชายที่เพิ่งเกิดของพวกเขาครับ ซึ่งก็มาพร้อมกับเซอร์ฮาวินสตรองจอมหักกระดูก ที่ตอนนี้เป็นผู้บัญชาการของ City Watch ไปแล้วครับ ผมคิดว่ามันน่าจะชัดเจนแล้วล่ะครับ ว่าใครเป็นพ่อจริงๆของเด็กทั้ง 3 คนนี้ หลังจากที่ได้เห็นการกระทำของเรนอร์ที่ปิดประตูให้พวกเขายืนคุยกันอยู่ข้างใน และก็การพูดคุยกันระหว่างฮาเวนกับเรนิล่าบวกกับรูปลักษณ์ภายนอกของเด็กทั้ง 3 คน มันชัดเจนมากครับว่า ทั้ง 3 คนเนี่ยเป็นลูกชายของฮาวินสตรอง ตัดภาพมาที่ลูเซริส เอกอน และก็เอมอน พวกเขากำลังเฝ้าดูเจเคริสทำความคุ้นเคยกับมังกรของเขาในดราก้อนพิทอยู่ครับ ซึ่งทั้งเจเคริส ลูเซริส และก็เอกอนเนี่ยต่างก็มีมังกรเป็นของตัวเองแล้ว โดยเจเคริสมีเวอร์แม็ก ลูเซริสมีอาแรก และก็เอกอนมีซันไฟ ส่วนเอมอนเนี่ยเป็นคนเดียวที่ยังไม่มีมังกร และเด็กชายคนอื่นๆก็เยาะเย้ยเขา แกล้งเอาหมูมาให้เขา บอกว่านี่แหละคือมังกรของเจ้า ซึ่งเอมอนก็ดูไม่ชอบใจเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นเนี่ยหลังจากที่ทั้ง 3 คนกลับไป เอมอนก็แอบเข้าไปในหลุมมังกร ที่ที่ซึ่งมังกรอาศัยอยู่ และก็เกือบจะถูกมังกรทำร้ายครับ ถ้าหากเขาไม่รีบวิ่งหนีออกมาซะก่อน ถ้าให้ผมเดานะครับว่ามังกรตัวนี้ชื่ออะไร และก็เป็นของใคร ผมขอเดาว่าอาจจะเป็น Dreamfyre ของเฮเลนาลูกสาวของวิสริสกับอลิเซน หรือไม่ก็อาจจะเป็นไซแรกของเรนิล่าครับ อาลิเซนกำลังนั่งคุยอยู่กับลูกสาวของเธอครับ ซึ่งตอนนี้น่าจะอายุสัก10 ขวบได้ ดูน้องเป็นคนที่ฉลาด โลกส่วนตัวสูงมากเลยครับ และก็ชอบเล่นกับแมลงมากๆด้วย ทันใดนั้นเนี่ยเอมอนก็เดินกลับมา เมื่ออลิเซนรู้ว่าลูกของเธอโดนแกล้ง และเกือบเอาชีวิตไม่รอดจากการวิ่งลงไปในหลุมของมังกร เธอกล่าวโทษว่านี่เป็นฝีมือของเจเคริสครับ เธอนำเรื่องนี้ไปฟ้องวิสริสและต้องการให้ลงโทษเจเคริสในข้อหาดังกล่าว แม้ว่าเอกอนเนี่ยจะเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดในการแกล้งน้องชายของตัวเองก็ตาม จากนั้นเธอก็เปิดประเด็นเรื่องพ่อที่แท้จริงของลูกชายทั้ง 3 คนของเรนิล่า ด้วยรูปลักษณ์ภายนอกแล้วไม่มีลูกคนไหนเลยครับที่เหมือนกับเรนอร์ แต่วิสริสก็บอกเธอครับว่าธรรมชาติเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าพิศวง โดยยกประเด็นแม่ม้าสีดำและก็พ่อม้าสีเงิน ส่วนลูกม้าที่ออกมาเนี่ยก็เป็นลูกม้าสีน้ำตาลแสนธรรมดาที่สุดเท่าที่เคยพบเห็น ซึ่งจากที่วิสริสกล่าวมันก็เป็นไปได้ครับ แต่อาริเซนก็พยายามยืนยันว่าลูกชายทั้ง 3 คนของเรนิล่าเนี่ยคือลูกนอกสมรส ดังนั้นวิสริสที่ดูเหนื่อยล้ากับเรื่องพวกนี้เต็มที เขาก็พูดออกมาเลยครับว่า อย่าพูดถึงเรื่องนี้อีกเลย ผลที่ตามมาจากข้อครหาที่เจ้าตั้งขึ้นมา แบบลอยๆเนี่ย มันจะเลวร้ายมาก อาริเซนดูโมโหมากครับกับการกระทำของวิสริสที่ไม่ยอมรับความจริงและนิ่งเฉยที่จะลงมือทำอะไร เธอมาระบายกับเซอร์คริสตันโคครับ โดยที่โคเนี่ยพูดว่าเจ้าหญิงเรนิล่าทั้งอวดดีและไม่ยอมอ่อนข้อ เหมือนแมงมุมที่กัดเหยื่อและดูดเลือดจนแห้งตาย แถมด้วยคำสบถเรียกเธอว่านางจอมเหลิง ท่านเซอร์เนี่ยดูนิ่งขึ้นเยอะนะครับเมื่อเทียบกับ EP ที่แล้ว แถมยังดูเกลียดเรนิล่าจริงๆจังๆด้วย เรื่องก็ผ่านมา10 ปีแล้วครับ ท่านเซอร์แกยังไม่ลืมเลย ด้วยคำพูดของเซอร์คริสตันโคก็ดูเหมือนว่าอลิเซนเนี่ยจะยังพอมีขอบเขตในการเกลียดเรนิล่าอยู่บ้างครับ เพราะเธอก็ดูไม่ค่อยพอใจกับท่าทางและคำพูดที่ดูเหิมเกริมเกินไปของเซอร์คริสตันโค ตัดภาพมาที่เอกอนครับ เอกอนกำลังช่วยตัวเองอยู่ในขณะที่ยืนอยู่บนหน้าต่างในห้องนอนของเขา น้องแกก็สุดเกินไป คงเป็นช่วงฮอร์โมนพุ่งพล่านแหละครับ อายุเพิ่งจะ 13 เข้า 14 เมื่ออลิเซนเข้ามาเนี่ยเขาก็รีบกระโดดลงมาจากหน้าต่าง แล้วก็หาอะไรมาบังไว้ และแม่เขาก็มานั่งลงข้างเขาแล้วก็สอนเขาครับ อย่างแรกเลยคืออลิเซนบอกกับเอกอนว่าให้เป็นพี่ชายที่ดีกับน้องชาย อย่างที่2คืออลิเซนเตือนเอกอนถึงสถานการณ์ที่จะเป็นหากเรนิล่าขึ้นครองบัลลังก์เหล็ก ลูกชายคนโตของเรนิล่าซึ่งก็คือเจเคริสจะเป็นทายาทแห่งบัลลังก์เหล็ก ผมอยากให้โฟกัสตรงนี้หน่อยนะครับทุกคน อาริเซนพูดว่าเจเคริสทาแกเรียนนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าอาริเซนเนี่ยพูดผิดหรือเปล่า หรือตั้งใจพูด เพราะตอนนี้เนี่ยสกุลของเจเคริสคือเวลาเลียนครับ แต่มันก็มีข้อตกลงระหว่างวิสริสและก็ลอร์ดคอริสครับว่า ถ้าหากลูกชายของเรนิล่ากับเรนอร์เกิดขึ้นมาเนี่ยและจะได้ขึ้นครองบัลลังก์เหล็ก ให้เปลี่ยนกลับมาใช้สกุลทาแกเรียน ถ้าบทไม่ผิดนี่ก็น่าจะเป็นการเก็บรายละเอียดที่ดีมากเลยครับของซีรีส์ อาริเซนยังบอกกับเอกอนต่อไปครับว่าหากเรนิล่าขึ้นครองอำนาจเนี่ยทั้งเอกอน เอมอน เดรอน และเฮเลนาหรือลูกๆของพวกเขาทั้งหมดจะตกอยู่ในอันตราย นางจะฆ่าทุกคนที่เป็นผู้ท้าทายสิทธิ์ในบัลลังก์เหล็กของนาง เอกอนก็เหมือนกำลังจะบอกแม่ครับว่าข้าก็จะไม่ท้าทาย แต่ก็โดนอาริเซนตวาดกลับไปว่าเจ้าเป็นโอรสองค์โตของกษัตริย์ ต่อให้เจ้าไม่ต้องการท้าทาย สิทธิ์โดยกำเนิดของเจ้าก็ต้องทำให้เจ้าเป็นผู้ท้าทายอันดับหนึ่งอยู่ดี พวกเขารู้ คนทั้งดินแดนก็รู้ว่าสักวันหนึ่งเจ้าจะเป็นกษัตริย์ของเรา ซึ่งตรงนี้ก็ดูเหมือนว่าอาริเซนกำลังทำตามสิ่งที่พ่อเธอบอกครับ เธอกำลังเตรียมเอกอนให้พร้อมขึ้นครองบัลลังก์ โดยอาริเซนกำลังพยายามชี้ให้เอกอนเห็นครับว่า ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ต้องการชิงบัลลังก์ที่เป็นสิทธิ์โดยกำเนิดของพี่สาว แต่เพื่อรักษาชีวิตตัวเองและครอบครัว ยังไงก็ต้องทำ ตัดมาที่เพนทอสครับ เราจะได้เห็นเดมอนและก็เลน่าที่กำลังตั้งครรภ์ขี่มังกรของพวกเขาโบยบินอยู่เหนือปราสาท ซึ่งในตอนนี้เราจะได้เห็นมังกรตัวใหม่อีกหนึ่งตัวครับ นั่นก็คือเวก้า มันเป็นหนึ่งในมังกรที่พิชิตเวสเทอรอสได้ครับ และตอนนี้มันก็เป็นมังกรตัวที่ใหญ่ที่สุด และคนขี่ของมันก็คือเลน่าเวลาเลียนครับ สาวน้อยที่เคยถามถึงมันใน EP ที่ 2 นั่นแหละครับทุกคน ต่อมาในงานเลี้ยงอาหารค่ำเนี่ยเจ้าชายเรจิโอแห่งเพนทอสได้ยื่นข้อเสนอให้กับเขาครับว่าจะให้ที่พำนักถาวรแก่พวกเขาในเพนทอส ทั้งคฤหาสน์การเก็บภาษีเลือกสวนไร่นาที่ดินสวนองุ่นและผืนป่า จะมอบให้พวกเขาทั้งหมด โดยแลกกับการให้พวกเขาใช้มังกรที่มีทั้ง3ตัวเนี่ยปกป้องเพนทอสจากสงครามที่อาจเกิดขึ้น หากพวกไตรประมุขต้องการที่จะก่อสงครามกับเพนทอส ซึ่งเดมอนเนี่ยก็ดูเหมือนจะสนใจกับข้อเสนอนี้พอสมควรเลย ต่างจากภรรยาของเขาครับเลน่าที่ไม่ได้สนใจข้อเสนอนี้เลยและก็ไม่คิดจะนำมันไปพิจารณาด้วยซ้ำ ผมขอพูดถึงครอบครัวของเดมอนและก็เลน่านิดหน่อยครับ หลังจาก EP ที่5เนี่ยที่ทั้งคู่ดูเหมือนจะชอบพอกันพอสมควรเลย เดมอนจึงอยากแต่งงานกับเธอ แต่ในขณะนั้นครับเลน่านั้นมั่นหมายอยู่กับลูกชายของเจ้าสมุทรแห่งบาวอส ลอร์ดคอริสจึงไม่อาจอนุญาตให้ทั้งคู่แต่งงานกัน เดมอนจึงยั่วยุให้ลูกชายของเจ้าสมุทรประลองกับเขา และก็เดมอนก็ใช้ดาบดาร์คซิสเตอร์ปิดฉากการต่อสู้ได้อย่างรวดเร็วครับ ทำให้การมั่นหมายของเลน่าสิ้นสุดลง และทั้งคู่ก็แต่งงานกัน โดยมีลูกที่เกิดมาแล้ว2คนครับ ซึ่งเป็นคู่แฝดกัน นั่นก็คือเบล่าทาร์แกเรียน และก็เรน่าทาร์แกเรียน และก็มีอีก1คนครับที่อยู่ในครรภ์ของเรน่าที่ยังไม่ได้เกิดมา กลับมาที่การพูดคุยของเดมอนและก็เลน่าหน่อยครับ ทั้งคู่เนี่ยมีความเห็นที่ไม่ตรงกันเกี่ยวกับข้อเสนอของเจ้าชายเรจิโอ เดมอนเนี่ยเห็นว่ามันเป็นข้อเสนอที่ดี ซึ่งมันจะทำให้ทั้งครอบครัวเนี่ยอยู่อย่างสุขสบาย และก็ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองที่น่าปวดหัว แต่เลน่าเห็นต่างครับ เธอบอกกับสามีของเธอว่า เราเป็นชาววาเลเรีย พวกเรามีดีมากกว่าที่จะเป็นแค่คนที่คอยเอาใจเจ้าชายจากต่างแดน เธออยากให้ลูกของเธอเนี่ยเติบโตในที่ที่เธอเติบโตครับ พร้อมหน้ากับครอบครัวของเธอ และเมื่อตายเธอก็อยากตายเยี่ยงผู้ขี่มังกร ไม่ใช่หลอดเจ้าของที่ดินตัวอ้วนฉุ ผมขอย้อนกลับไปที่ King's Landing หน่อยครับ กษัตริย์วิสริสและก็ลอร์ดไลโอเนลสตรองมือขวา เฝ้าดูหลานชายและก็ลูกชายของกษัตริย์ฝึกซ้อมในสนามกับเซอร์คริสตันโค โคเนี่ยปฏิบัติกับเอกอนและเอมอนดีกว่าอีก2คนครับ เมื่อเซอร์ฮาวินสังเกตเห็นแล้วก็พูดถึงเรื่องนี้โคก็จับให้ลูกชายคนโตของกษัตริย์ ซึ่งก็คือเอกอนต่อสู้กับลูกชายคนโตของเรนิล่าซึ่งก็คือเจเคริสครับ โดยที่เจเคริสเนี่ยอายุน้อยกว่าและตัวเล็กกว่าเอกอนมาก จึงทำให้เขาเสียเปรียบ สถานการณ์นี้มันเริ่มร้อนแรงขึ้นครับ เมื่อฮาวินและก็โคเนี่ยเริ่มตะโกนใส่กัน ด้วยคำแนะนำของโคครับทำให้เอกอนจัดการเจเคริสจนล้มลงไปกองกับพื้นได้ ฮาวินเนี่ยต้องเข้ามาหยุดเลยครับ เพราะว่าเอกอนกำลังจะซ้ำคู่ต่อสู้ที่ล้มลงไปแล้ว โคที่เห็นดังนั้นเนี่ยก็กล่าวกับฮาวินเลยครับว่า ท่านใส่ใจการฝึกของเจ้าชายน้อยมากผิดปกตินะท่านผู้บัญชาการ คนส่วนใหญ่จะทุ่มเทมากขนาดนี้ แค่กับญาติกับพี่น้องหรือกับลูกชาย และนั่นแหละครับมันก็คือฟางเส้นสุดท้ายของฮาวิน เขาพุ่งเข้าไปต่อยโคซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ จนเหล่า Kingsguard เนี่ยต้องมาแยกทั้งคู่ออกจากกัน ซึ่งเรื่องนี้มันก็ไปถึงหูของเรนิล่าครับ เรนิล่าใช้ทางลับที่เคยใช้ครับใน EP ที่เคยหนีเที่ยว ออกไปข้างนอก และก็บังเอิญได้ยินลอร์ดไลโอเนลตะโกนใส่ฮาวินว่าการกระทำของเขาเนี่ยจะทำให้ทั้งตระกูลตกอยู่ในอันตราย เรนิล่าได้ยินทุกอย่างเลยครับ รวมถึงการเตือนของไลโอเนลว่าทั้งฮาวิน เจ้าหญิงและลูกๆของพวกเขาเนี่ยอาจจะถูกเนรเทศหรือถูกประหาร ถ้าผู้คนค้นพบชาติกำเนิดของเจ้าชายทั้ง 3 คน มีช่วงสั้นๆครับที่เรนิล่ากับเรนอร์เนี่ยจับเข่านั่งคุยกัน โดยเรนอร์บอกว่าเขาตื่นเต้นมากแค่ไหนกับความเป็นไปได้ของสงคราม และนี่จะทำให้เขาสามารถออกทะเลได้อีกครั้ง เรนิล่าจึงบอกกับเรนอร์ครับว่าให้หยุดพูดเรื่องนั้นซะ เธอบอกกับเรนอร์ว่าตอนเนี้ยผู้คนกำลังพูดในสิ่งที่ไม่ดีเกี่ยวกับเรา เกี่ยวกับชาติกำเนิดของลูกชายทั้ง 3 คนของเรา และพ่อแท้ๆจะไม่ทิ้งพวกเขาไปในตอนนี้ เพื่อดื่มเหล้าเมายาในทะเลแคบ กวัดแกว่งดาบและขยิบตาเกี้ยวลูกเรือตัวเอง เรนอร์เมื่อได้ยินเช่นนั้นครับ เขาก็ตอบโต้เรนิล่ากลับไปว่า ข้าเป็นอัศวิน เป็นนักรบ และข้าก็สวมบทบาทที่นี่อย่างซื่อสัตย์ร่วม10 ปี เจ้าติดหนี้ข้า เรนิล่าตอบกลับเขาไปครับว่าไม่มีใครติดหนี้เจ้า 10 ปีที่ผ่านมาเจ้าเอาแต่สุขสำราญในราชสำนัก ซื้อม้าพันธุ์ดีที่สุด ดื่มด่ำไวน์และหลับนอนกับเด็กหนุ่ม มันเป็นข้อตกลงของเรา ข้าไม่ได้บ่นหรือว่าเจ้าเลย แต่เจ้าจะละทิ้งฐานที่มั่นตอนพายุโหมกระหน่ำไม่ได้ แต่เขาก็ไม่เห็นด้วยครับ เรนิล่าจึงสั่งในฐานะเจ้าหญิง และก็รัชทายาทแห่งบัลลังก์เหล็ก สั่งให้เรนอร์เนี่ยอยู่ที่ King's Landing กับเธอ เพื่อเคียงข้างเธอในช่วงเวลาที่ยากลำบากเช่นนี้ครับ ผมขอตัดกลับมาที่เพนทอสอีกนิดนึงครับ เลน่ากำลังพยายามฟักไข่ของเธออยู่ หนูน้อยกังวลมากครับกับการที่เธอไม่มีมังกร เพราะมันทำให้เธอเนี่ยต่างจากคนอื่นๆ และก็ทำให้พ่อเมินเธอ หลังจากนั้นเนี่ยเลน่าก็เข้ามาพูดคุยกับลูกนี่แหละครับ ปลอบใจลูกเกี่ยวกับการที่เธอไม่มีมังกร และก็บอกแนวทางในการมีมังกรให้กับลูกสาว หลังจากนั้นเนี่ยเลน่าก็ออกไปแจ้งข่าวการคลอดบุตรคนที่3ของเรนิล่าแก่เดมอนครับ ซึ่งเดมอนเนี่ยก็เดาได้ทันทีเลยครับว่าเป็นลูกของใคร แล้วก็มีการพูดคุยระหว่างเลน่ากับเดมอนครับ โดยเลน่าพยายามโน้มน้าวสามีของเธอให้หวนกลับสู่บ้าน แต่สุดท้ายก็ดูเหมือนจะไม่เป็นผลครับ ตัดกลับมาที่ King's Landing ครับ กับการประชุมสภาเล็ก ซึ่งตอนนี้มีทั้งเรนิล่าและก็อลิเซนอยู่ด้วย โดยพูดคุยถึงเรื่องราวความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆครับของตระกูลแบล็คเคนกับแบล็กวูด และก็การกลับมาของไตรประมุขบริเวณทะเลแคบ ซึ่งในตอนท้ายการประชุมสภาเล็ก เรนิล่าก็ยืนขึ้นพูดต่อหน้าอลิเซนครับว่า ข้ารู้สึกถึงความขัดแย้งระหว่างครอบครัวช่วงหลังมานี้ราชินี หากข้าทำสิ่งใดให้ท่านขุ่นเคือง ข้าขออภัยด้วย แต่เราเป็นตระกูลเดียวกัน และในอดีตก่อนนั้นเราก็เป็นเพื่อนกัน เธอกล่าว จากนั้นเรนิล่าก็ยื่นข้อเสนอครับ ให้กับอลิเซนว่าให้เจเคริสลูกชายคนโตของเธอเนี่ยมั่นหมายกับเฮเลนาลูกสาวของอลิเซน นอกเหนือจากนั้นครับก็ยังมีข้อเสนออีกข้อหนึ่งก็คือหากไซแรกมังกรของเธอออกไข่รุ่นต่อไปเนี่ยเรนิล่าจะให้สิทธิ์เอมอนลูกชายของอลิเซนได้เลือกไข่ก่อนครับ แต่แล้วอยู่ดีๆครับหน้าอกของเธอก็เริ่มมีน้ำนมซึมผ่านชุดออกมา ซึ่งอลิเซนที่สังเกตเห็นได้ชัดเนี่ยเธอก็รีบตัดบทโดยบอกว่า ข้อเสนอที่ท่านเสนอเนี่ยพวกเราจะนำไปพิจารณาอย่างดี ดังนั้นครับบทสนทนานี้จึงจบลง และทุกคนก็เริ่มเดินออกไปจากห้อง โดยหลีกเลี่ยงสายตาที่จะมองไปยังเรนิล่าครับ จิ้งจอกพูดจาหวานหูนัก เมื่อถูกหมาล่าเนื้อต้อนให้จนมุม อลิเซนบอกกับสามีของเธอครับหลังจากที่เดินออกมาจากห้องประชุม แต่วิสริสเนี่ยก็ดูเหมือนจะตื่นเต้นกับข้อเสนอนี้มากเลย โดยที่อลิเซนเนี่ยบอกกับสามีไปเลยครับว่ายื่นคำขาดไปเลยว่า ท่านจะทำอะไรก็ทำเลยสามี ตอนที่ข้าลงหลุมไปแล้วนะ การสนทนาของอลิเซนกับวิสริสเนี่ยโดนขัดจังหวะไว้ครับ โดยลอร์ดไลโอเนลสตรองมือขวาที่ขอเข้าพบกับกษัตริย์ ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะมาลาออกจากตำแหน่งครับ เนื่องจากสิ่งที่เกิดขึ้นในระหว่างการซ้อมของเหล่าเจ้าชาย กษัตริย์บอกว่าการไล่ฮาวินสตรองออกจากหน่วย City Watch เนี่ยมันยังไม่เพียงพออีกหรือ และวิสริสก็พยายามบอกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยไลโอเนลทำหน้าที่ได้ดีมาก และก็ซื่อตรงกับวิสริสมาตลอด แต่ไลโอเนลก็ยังยืนยันครับว่าจะลาออกจากตำแหน่งให้ได้ โดยเขากล่าวว่ามีเงามืดปกคลุมบ้านข้า นับวันยิ่งมืดมนจนข้าไม่อาจรับใช้พระองค์ได้อย่างซื่อตรงอีกต่อไป เงามืดคืออะไรกัน วิสริสถามเขาครับ แล้วก็อลิเซนก็เสริมเลยครับว่าท่านต้องอธิบายเหตุผลมาให้เข้าใจแจ่มแจ้ง แต่สุดท้ายครับเขาก็ไม่ยอมพูด ดังนั้นวิสริสจึงไม่ยอมรับการลาออกของไลโอเนลครับ ไลโอเนลที่เห็นดังนั้นเนี่ยเขาก็ขอลาพักแทนครับ โดยให้เหตุผลว่าจะพาฮาวินเนี่ยกลับไปส่งที่ฮาเรนฮอลล์เขตปกครองของเขาเพื่อรับตำแหน่งลอร์ดแห่งฮาเรนฮอลล์ หลังจากที่อลิเซนเห็นว่าไลโอเนลสตรองไม่ยอมพูดความจริง และวิสริสก็ไม่ยอมรับการลาออกของเขา อลิเซนดูโมโหมากครับ เธอเดินไปรอบๆปราสาทก่อนจะกลับไปทานอาหารค่ำกับลอร์ดลาริสสตรอง ลูกชายอีกคนหนึ่งของลอร์ดไลโอเนลสตรอง พวกเขาพูดถึงความพยายามในการลาออกจากตำแหน่งมือขวาของไลโอเนล และวิสริสก็ทำเป็นตาบอดต่อชาติกำเนิดของลูกชายของเรนิล่า อลิเซนบ่นว่าพ่อของเธอซึ่งเคยเป็นอดีตมือขวา ไม่เคยลังเลเลยครับจะแนะนำความจริงกับกษัตริย์ แต่ลาลิสให้เห็นครับว่า แม้แต่ความเห็นของออตโต้ก็อาจจะไม่เป็นกลางก็ได้ ราชินีจึงพูดกับลาลิสด้วยการใช้อารมณ์เลยครับว่า ไม่เป็นกลางก็จริง แต่เขาจะอยู่ข้างข้า ความเห็นของเขาจะเป็นความเห็นที่เข้าข้างข้า หลังจากนั้นเนี่ยก็ตัดไปยังคุกครับที่เต็มไปด้วยนักโทษที่ถูกตัดสินประหารชีวิต ลาริสเสนอความเมตตาให้พวกเขา และก็เหมือนกับว่าจะให้พวกเขาทำงานอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยที่ลาริสเนี่ยนำนักโทษกลุ่มนี้ครับไปตัดลิ้น เพื่อให้การพูดหรือวาจาของนักโทษพวกนี้ไม่กลับมาทิ่มแทงเขาในภายหลัง ผมรู้สึกว่าตัวละครของลาริสสตรองเนี่ยเป็นตัวละครที่ดูมีเล่ห์เหลี่ยมมากครับ ฉลาดและก็รอบคอบเป็นสายปั่น ผมคิดว่าเขาเนี่ยเปรียบเหมือน Little Finger ในเวอร์ชัน House of the Dragon นะครับ ซึ่งอาจจะหนักกว่า Little Finger ด้วยซ้ำ ในที่สุดครับก็ถึงเวลาที่เลน่าจะคลอดลูก แต่ด้วยความโชคร้ายเด็กไม่สามารถคลอดออกมาจากครรภ์ของเลน่าได้ครับ คนทำคลอดจึงปรึกษากับเดมอนครับว่าอาจจะต้องใช้วิธีผ่าคลอด ซึ่งก็ไม่การันตีว่าเด็กจะรอดชีวิต ส่วนแม่เด็กก็คงไม่ต้องพูดถึง เลน่าที่ได้ยินเช่นนั้นครับ เธอก็ตัดสินใจที่จะจบชีวิตของเธอเยี่ยงผู้ขี่มังกร เธอลุกจากเตียงคลอดเดินออกไปยังลานกว้าง ที่ซึ่งเวก้ากำลังนอนอยู่ ดาคาริส คือคำที่เธอเอ่ยออกมา แต่เวก้าก็ไม่สนใจครับ จนถึงที่สุดแล้วมังกรของเธอก็รับรู้ได้ถึงเจตจำนงจริงๆของเธอ เวก้าจึงมอบไฟและเลือดให้กับเธอครับ เดมอนที่ตามเธอมาเนี่ยก็ได้แต่ยืนอึ้งครับกับการจากไปของภรรยา ผมไม่รู้หรอกครับว่าสีหน้าแบบนี้ของเดมอนเนี่ยเขารู้สึกอะไรอยู่บ้าง ที่ผมแน่ใจเลยก็คือเดมอนกลัวครับ กลัวการสูญเสียภรรยาอันเป็นที่รัก ที่คอยดูแลเขาดูแลครอบครัวมาตลอด ทั้งในฐานะภรรยาและก็ในฐานะแม่ กลัวอนาคตข้างหน้าว่าเขาและลูกๆจะอยู่อย่างไรถ้าขาดเลน่าไป ซึ่งมุมมองและสีหน้าแบบนี้เราไม่ได้เห็นจากเดมอนบ่อยๆหรอกครับทุกคน ก่อนที่จะกลับไปที่ฮารินฮอลล์ ฮาวินสตรองก็มาอำลาเลนิล่าครับ และก็มาอำลาเด็กๆ เจ้าหญิงเนี่ยแทบจะไม่ถือสาเลยครับ เมื่อเขาจูบไปยังจอฟฟรีย์ลูกน้อยของเธอ เมื่อเขาจากไปเธอก็บอกกับเด็กๆครับว่าเราจะใช้อีกาส่งจดหมายหากัน น่าสนุกออกนะ แต่สิ่งที่เจเคริสอยากรู้คือฮาวินสตรองเป็นพ่อของเขาหรือไม่ครับ เลนิล่าที่กำลังตกใจกับคำพูดของลูกชายตัวเอง ก็บอกกับเขาไปครับว่าเจ้าคือทาร์แกเรียน มันสำคัญแค่ตรงนั้นแหละ หลังจากนั้นครับเลนิล่าก็ไปพบกับเลนอร์ซึ่งกำลังฝึกซ้อมอยู่กับอัศวินชู้รักคนใหม่ของเขา เธอบอกกับเลนอร์ครับว่าพวกเขาทั้งครอบครัวเนี่ยจะออกจาก King's Landing แล้วก็เดินทางไปยัง Dragonstone พาเขาไปด้วยเลนิล่าบอกกับเลนอร์และก็พยักหน้าไปยังคู่ซ้อมของเลนอร์ซึ่งก็เป็นชู้ของเขานั่นแหละครับ เราจะต้องใช้ดาบทุกเล่มที่เราสามารถรวบรวมได้ เลนิล่าให้เหตุผลที่จะพาอัศวินคนนี้ไปด้วยครับ ฮาวินและไลโอเนลเดินทางมาถึงฮาเรนฮอลล์ที่มั่นของตระกูลของเขาครับ ซึ่งก็มีเหล่านักโทษที่ลาริสสตรองเนี่ยปล่อยมาตามมาด้วย ที่ผมรู้ว่าเป็นของคนของลาริสสตรองครับ ก็เพราะว่าเข็มกลัดที่กลัดอยู่บนหน้าอกของพวกเขาอ่ะ มันคือสัญลักษณ์เดียวกันกับบนไม้เท้าของลาริสอะครับ ในตอนที่จับภาพไปเห็นตอนที่เขาไปช่วยนักโทษออกมา ผลพวงจากเหตุการณ์ต่างๆ ในช่วงท้ายฮาวินและก็ไลโอเนลถูกฆ่าตายในกองเพลิงที่ฮารินฮอลล์ ซึ่งก็เป็นฝีมือของลูกชายของเขาแหละครับลาลิสสตรอง เมื่ออาริเซนได้ยินข่าวเนี่ยก็ตกใจเป็นอย่างมากครับที่รู้ว่าลาลิสเป็นคนลงมือ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่รู้ร้อนรู้หนาวอะไรเลยครับ ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยในการลงมือสังหารพ่อและก็พี่ชายของตัวเองไป เขากลับบอกอย่างภูมิใจด้วยครับว่านี่เป็นประสงค์ของราชินี มีข้ารับใช้คนไหนบ้างที่จะไม่ทำตาม ข้าว่าตอนนี้พระองค์เขียนสารหาบิดาของท่านเถอะ เขากล่าวกับอลิเซนครับ เราจะเห็นว่าในการพูดคุยนี้อลิเซนไม่ใช่คนที่เลวร้ายอะไรเลยนะครับ เธอช็อกมากหลังจากรู้ข่าว เธออาจจะไม่ชอบทั้งฮาวินและก็ไลโอเนลก็จริงครับ แต่เธอไม่ได้เกลียดพอที่จะฆ่าคนทั้งสองคนให้ตาย เนื้อเรื่องของซีรีส์ EP นี้ก็จะประมาณนี้ครับ โดยส่วนตัวผมคิดว่า EP นี้มันไม่ใช่การปูพื้นฐานสู่ศึกมังกรเริงระบำแล้วนะครับ มันคือก้าวที่1เลยครับสำหรับผม เพราะต่างฝ่ายก็ต่างเดินเกมในแบบของตัวเอง สร้างพันธมิตรของตัวเอง คงใกล้แล้วแหละครับสำหรับจุดแตกหักจริงๆ ส่วนในด้านอื่นๆเนี่ยของซีรีส์ EP นี้ผมชื่นชอบการแสดงของเอมมาดาซี่แล้วก็โอลิเวียคุกนะครับ ทั้งคู่เนี่ยดูทรงพลังมากๆเลยในแต่ละฉาก โดยเฉพาะ long take ของเอมมาเนี่ย ถึงจะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ แต่ผมก็ว่ามันดีมากเลย เป็นคนที่เพิ่งคลอดลูกแล้วเดินขึ้นบันไดได้เห็นภาพมากจริงๆ ส่วนที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับใน EP นี้ก็คือมังกรครับ ได้เห็นแบบเต็มๆตาสักทีกับเวก้ามังกรที่ใหญ่ที่สุด เห็นไฟที่พ่นออกมาแล้วเนี่ยมันทำให้ผมอยากเห็นไฟของเจ้ามฤตยูดำตอนที่เผาฮารินฮอลเลยครับ สุดท้ายครับในส่วนเนื้อเรื่องเราก็ต้องมาดูกันครับว่าความเข้มข้นเนี่ยจะไปได้อีกมากแค่ไหน ดูจากตัวอย่าง EP 7 แล้วคงเดือดเหมือนเคยครับใน EP หน้า พอเดมอนเนี่ยกลับมาที่เวสเทอรอสแล้วจะสร้างเรื่องเหมือนเดิมแน่นอนครับ เอาละครับผมคลิปนี้มันก็ยาวพอสมควรแล้วครับทุกคน ผมไม่รู้จะตัดเสร็จเมื่อไหร่ด้วย ผมขอเอาฝากก่อนที่จะไปหน่อยนะครับ ว่าถ้าใครเนี่ยไม่ชอบการฟังที่เป็นคลิปอะครับ สามารถเข้าไปอ่านบทความที่ผมเขียนไว้ได้ที่เพจของผมเองใน Blockdit นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ